สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ดอยผาหมีนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่ดอยผาหมีนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็บอกเลยว่าควันเยอะมากเลยนะครับ ที่ดอยผาหมีนะครับ โอเคครับ โอ้ นี่เขาทำอะไรเนี่ย โอ้สวนส้มครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมแวะแป๊บนึงนะ ส้มสายน้ำผึ้งผาหมีนะครับ
ใส่ ค่ะ
ผมขออนุญาตจอดรถกันนะครับ เพราะว่าที่มันไม่ค่อยเสมอกัน
ข้างหน้าเลยค่ะ
จอดได้ใช่ไหมครับแถวๆนี้
จอดได้ค่ะ
ชื่อเพจเราที่สุดของการเดินทางมันก็ต้องพาทุกคนเนี่ยเข้าเจาะทุก ๆ ที่เลยครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าเวลาผมจะใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยเจาะดูว่าเขาทำอะไรบ้างเขามีอะไรบ้างนะครับ ที่นี่ก็คือดอยผาหมีนะครับ แต่ผมก็เห็นขี่มาเรื่อยๆ มันอยู่ที่สูงมากๆนะทุกคนสูงมากแล้วก็เขาจะมีน่าจะเป็นสวนส้มนะครับสวนส้มแล้วก็เขามีส้มสายน้ำผึ้งขายนะที่ดอยผาหมีเดี๋ยวพาไปดูกัน ส้มสายน้ำผึ้งผาหมีที่นี่เลยปะครับพี่
ใช่ค่ะ ในสวนสวนมีข้างในนะคะ
อ๋อมีมีมีสวนมีสวนเลยที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ งั้นนี่ค่ะ
ชิมไหมคะ ชิมได้นะคะ
ฮะให้ให้ชิมเหรอโอ้โห
เดี๋ยวแกะ ให้ชิมค่ะ นี่นะคะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูนะ ทุกคนครับเนี่ยผมได้ขี่รถมาเรื่อยก็ได้มากินส้มดอยผาหมีนะครับแล้วก็เป็นส้มที่เขาปลูกในสวนเองเลยนะเดี๋ยวลองชิมกันนะว่าส้มผาหมีจะสู้ส้มที่อื่นได้ไหมนะ
ค่ะ
วันนี้แค่มาแค่นี้ครับเราไม่จำเป็นว่าต้องไปที่ที่ไหนแล้วเรื่องราวระหว่างทางมันมีอะไรให้ดีๆเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวลองชิมส้มดอยผาหมีกันนะครับ อืม เขาเปรี้ยว เป็นหวานนะ หวานน้ำแล้วอมเปรี้ยวหน่อยเฮ้ยอร่อยมากๆเลยทุกคนส้มดอยผาหมีผมไม่เคยกินเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดอยผาหมีจริงไหมเนี่ยพี่
ดอยผาหมีจริงค่ะ
จริงเลยใช่ไหม
จริงเลยค่ะ
โอ้เขาไม่ได้โกหกนะเพราะว่า
<laughs>
ตรงนู้นก็คือสวนส้มใช่ไหมครับข้างหลัง
อ่ะใช่ใช่ค่ะ เข้าไปดูในสวนก็ได้นะคะ ชิมลูกจิ๋วดู
อ๋ออันนี้ส้มจิ๋ว
อันนี้อันนี้จิ๋วค่ะ อันนี้ก็คือจะแบบ ลูกเล็กหน่อยแต่ว่ารสชาติก็จะ
อ๋อลูกลูกเล็กใช่ไหม ไหนลองชิมลูกเล็กนะครับว่าจะเป็นยังไง อืม
ไม่
ลูกเล็กเนี่ยเขาจะเปรี้ยว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หวานตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสุดยอดเลยครับส้มผาหมีผมไม่รู้เลยจริงๆเนี่ยไม่รู้เคยไม่เคยรู้ แล้วก็ไม่รู้เลย
ก็เลยจะมี จะมีแบบว่าเขาขายส้มใส่น้ำผึ้งใช่ไหม เขาก็จะติดป้ายโลโก้ว่าส้มผาหมีผาหมีมันจะขึ้นชื่อนะคะ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ส้มผาหมีเลยเขาแค่แอบอ้างเฉยๆ
เหรอครับ
เขาจะรู้เลยค่ะใช่
แต่แต่ผมพูดตรงๆนะ
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยกินส้มแบบนี้มาเลย
ใช่ อันนี้ของแท้แน่นอน
ดีนะเมื่อกี้ผมจะ เลยไปแล้วจะไปอยู่นะนะผมก็คิดว่าเฮ้ย เอาสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าเรามาได้มาลองสิ่งแปลกใหม่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าส้มผาหมีเขาจะอร่อยขนาดนี้นะครับผมได้เดินทางมาถึงดอยผาหมีจริงๆแล้วครับวันนี้ได้มากินส้มได้มากินกาแฟได้มาชมบรรยากาศของภูเขาแต่ยังว่านะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เอ่อควันหมอกควันค่อนข้างเยอะนะครับแต่มันก็แลกด้วยความสุขที่เราได้รับนะครับ
แวะดู ค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมชอบมากเลยเรื่องราวระหว่างทางครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูผาอื่นๆต่อไปนะครับว่าแถวๆนี้เขามีอะไรบ้างนะครับผมพยายามจะเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ลาไปด้วยส้มเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ส้มสายน้ำผึ้งผาหมีนะครับโคตรอร่อยเลยครับใครมีโอกาสนะครับลองมาชิมเลยนะครับส้มผาดอยดอยผาหมีนะครับ สวัสดีครับด้วยครับผมจะขอซื้อส้มพี่เขาเนี่ยโลละห้าโลละห้าสิบนะผมขอซื้อแค่ครึ่งโลแล้วก็ส้มลูกเล็กเนี่ยขอซื้อแค่ครึ่งโลพอนะครับแต่พี่เขาจะเอายี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเราต้องการเราเดินทางมาเนี่ยเราต้องการมาช่วยอุดหนุนที่ต่างๆนะครับแล้วนี่มันก็คือส่วนตัวผมก็อยากจะมาอุดหนุนทุกๆที่นะครับแต่เราจะจ่ายแค่ยี่สิบบาทไม่ได้แล้วครับไม่เอานะครับ
ยี่สิบบาทพอแล้วค่ะ
ยี่สิบบาทเอาผมผมขอห้าสิบแล้วกัน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาถ้าถ้างั้นผมไม่เอานะผมไม่เอานะผมไม่เอาเพราะว่า
<laughs> อุ้ยลูกค้าใจดีจังเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ใจดีพี่คือคือ
อ่ะสามอ่ะไม่ต้องห้าสิบบาทเออไม่ต้องห้าสิบบาทมันแพงไปค่ะหนูเอาแค่ยี่สิบห้าบาทแล้วกันอ่ะ
ไม่ไม่เอางั้นเอาสี่
เอาสามสิบบาทอ่ะอ่ะโอเคคนละครึ่งทางห้าสิบบาท
อ่ะคนละครึ่งทางขอสี่สิบสี่สี่สิบบาทสี่สิบสี่สิบบาท
ค่ะ มันไม่ได้งั้นก็ต้องเอาเพิ่มอีก
ไม่ ฮะ
อ่ะโอเค
ไม่ผมอ่ะผมเอาไปเยอะผมก็กินไม่หมด
ใช่เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะส้มมันไม่เน่านะคะเป็นอาทิตย์พกไว้ในรถก็ไม่เน่าค่ะ
อ่าอ่า อ๋อ โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
นะครับ ฮะสามสิบมันเอาเอาหกสิบเอาสี่สิบ
ถูกแล้วค่ะไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
โอ้
พอแล้วค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะกลับมากินอีก
ค่ะ
อร่อยจริงครับอร่อยจริงเลย